สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ เบียร์นะคะมิตซูสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเบียร์จะพามาชมรถนะคะ เป็นเจ้า Xpander Cross นะคะ ปี 2024 เลยค่ะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์นะคะอยู่ที่ 1,600 ซีซีนะคะสำหรับเครื่องยนต์นะคะ แรงบิดนะคะจะอยู่ที่ 134 นิวตันเมตรนะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ 95 นะคะ ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ แรงบิดนะคะจะอยู่ที่ 255 นิวตันเมตรนะคะ แรงม้านะคะจะอยู่ที่ 116 นะคะ คันนี้นะคะ ราคารถนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่นะจะอยู่ที่ 946,000 บาทนะคะสำหรับราคานี้จนถึงวันที่ 7 เมษายนเท่านั้นนะคะ ซึ่ง Xpander EV นะคะก็คือจะมีทั้งตัว Cross แล้วก็ตัว GT นะคะ ถ้าตัว GT นะคะจะอยู่ที่ราคา 912,000 บาทนะคะสำหรับราคานี้ก็คือเช่นเดิมค่ะ ก็คือจนถึงวันที่ 7 เมษายนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ารถนะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ตัว EV นะคะ กระจังหน้าเหมือนเดิมนะ จะมีสัญลักษณ์ HEV ตรงนี้เพิ่มเติมให้นะคะ กันชนด้านล่างนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์แถบสีน้ำเงินนะคะ เป็นสัญลักษณ์ EV แบบนี้เพิ่มเติมให้นะคะ ไฟหน้านะคะ ก็คือเป็นไฟหน้า LED เต็มรูปแบบเช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบ 17 เหมือนเดิมนะคะ ลายล้อแม็กนะคะ ก็จะมีตัดขอบสีดำแล้วก็เป็นแถบสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ EV เพิ่มเติมให้นะคะ เป็นขอบ 17 เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นยาง Bridgestone เหมือนเดิมนะคะ มีคิ้วล้อจากโรงงานมาให้อยู่แล้ว ด้านข้างรถนะคะ ก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ไฮบริดนะคะ EV ตรงนี้เพิ่มเติมให้นะคะ ด้านล่างของกาบข้างนะคะ ก็จะมีแถบสีน้ำเงินแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นสัญลักษณ์ EV เหมือนกัน ด้านบนนะคะก็จะมีราวหลังคาให้ด้วยนะคะ ก็คือรับน้ำหนักได้ 80-100 กิโลเช่นกันนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการติดแหลกหลังคาเพิ่มก็สามารถทำได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายรถกันต่อเลยค่ะ มาดูที่ด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะก็จะมีสปอยเลอร์มาให้จากโรงงานเหมือนเดิมนะคะ ถัดลงมานะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์ HEV แบบนี้นะคะ เราก็มีเพิ่มเติมให้นะคะ มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ ด้านล่างนะก็จะมีแถบสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ EV เหมือนกันนะคะ เราเพิ่มเติมให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะว่ามีอะไรที่มันแตกต่างและเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ ภายในของ Xpander Cross นะคะ เป็นตัว EV เนาะก็คือเป็นแบบ Push Start นะคะ สามารถกดปุ่ม Start ได้เลยนะคะพวงมาลัยนะคะ multifunction ที่พวงมาลัยเรามีให้ครบนะคะ มีล็อกความเร็วด้วยนะคะ หน้าจอนะคะ ตรงคนขับนะคะ ขนาด 7 นิ้วค่ะ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ เต็มรูปแบบเลย มีโหมดการขับขี่ให้เลือกปรับได้ถึง 7 โหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเบียร์จะเปิดให้ดูนะคะ ด้านบนนะคะเป็นโหมด charger นะคะ ถัดลงมานะคะก็จะเป็นโหมด EV แล้วก็มีโหมด normal นะคะ เป็นใช้กับการขับบนถนนในเมืองนะคะ ทั่วไปนะคะ ถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นโหมดสำหรับถนนเปียกค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นสำหรับโหมดถนนลูกรังค่ะก็อันนี้จะเป็นโหมดลาดยางนะคะ ก็คือมีโหมดโคลนด้วยนะคะ มีโหมดลาดยางนะคะ ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนการขับขี่ในเวลาเราที่เราขับอะค่ะ สามารถปรับได้เลยนะคะ มีให้เราเลือกตามสภาพท้องถนนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกลางกันต่อนะคะ หน้าจอกลางขนาด 9 นิ้วค่ะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay ได้เลยนะคะ ด้านบนนะคะก็คือจะมีเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติค่ะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ 100%เลย เป็นหัวเกียร์แบบใหม่นะคะ น่ารักมากๆ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ออโต้โฮค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็น ไว้ปรับโหมดการขับขี่นะคะ 7 โหมดนะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ เลื่อนลงเลื่อนขึ้นได้เลยนะคะ เบาะคู่หน้านะคะของเรานะคะ เป็นแบบสะท้อนความร้อนเลยค่ะแอร์หลังตัวที่2นะคะ มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ได้นะคะสำหรับผู้โดยสารแถว 2 แถว 3 นะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนค่ะแอร์ของเรามี 2 ตัวเลยนะคะ มีแอร์หน้าแล้วก็แอร์หลังเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันเลยนะคะ โปรโมชั่นสำหรับ Xpander Cross EV ตัวนี้นะคะ ถ้าดาวน์ 25% นะคะ ดอกเบี้ย 0% ไปเลยนะ ผ่อน 48 งวดค่ะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าต้องการดอกเบี้ยที่ 0% นะคะ แล้วก็มีอีกโปรนึงนะคะ ก็คือใช้เงินออกรถเพียง 19,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทักเบียร์ได้นะคะ คันนี้นะ EV นะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ รับประกัน 5 ปีหรือ 100,000 กิโลนะคะ แต่ถ้าสำหรับแบตเตอรี่นะคะไฮบริดนะคะ เรารับประกัน 10 ปีนะคะ ไม่จำกัดระยะทางไปเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะ สนใจสามารถติดต่อที่เซลเบียร์ได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ แถมฟรีน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกนะคะ ตลอด 5 ปีไปเลยนะคะ สนใจทักมานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.